สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 2 กรกฎาคม 2566 นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเราปิดการขายพร้อมจะส่ง 1 รายการนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นแทรกเตอร์รุ่นยันมา EF 352T คันนี้นะคะ เป็นแทรกเตอร์ขนาด 35 แรงม้านะคะ คันนี้มาพร้อมกับชุดอุปกรณ์ดันดินหน้านะคะ ส่วนด้านหลังเป็นผานไถนะคะผาน 5 นะคะผานพวนนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะคะ ลูกค้าไม่ได้มาดูรถนะคะ ปลายทางอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะ ปลายทางอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจอุดหนุนนะคะ สินค้าจากร้านของเรานะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ปลอดภัยได้รับสินค้าแน่นอนนะคะ สินค้าตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะสำหรับร้านของเราอยู่บ้านเกาะลำไยตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ โทรสอบถาม 0946022291 นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ปักหมุดใน GPS ได้เลยนะคะ ชาญชัยแทรกเตอร์นะคะ ลูกค้ารอรับได้เลยนะคะ กับแทรกเตอร์ 35 แรงม้าสภาพสวยคันนี้นะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ สั่งซื้อสินค้าออนไลน์ได้รับสินค้าแน่นอน ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ